ฉันคือ นักเรียนอนุบาล เรียนเรื่องนิพพานพบสามโลกัน
ลูกเกิดในครอบครัวเกษตรกรแม่ของลูกเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ หลังจากที่คุณแม่คลอดมาได้10 วันแม่ของท่านคือคุณยายของลูกก็เสียชีวิต แต่บุญมาวาสนาส่ง คุณแม่ได้คนมีฐานะ เพียบพร้อมไปด้วยทรัพย์สินและบริวารแต่ไม่มีบุตร มาขอคุณแม่เอาไปเลี้ยง ทำให้คุณแม่กลายเป็นบุตรสาวเศรษฐีในทันที เมื่อเติบโตเข้าสู่วัยสาวคุณแม่ก็แต่งงานกับคุณพ่อของลูกซึ่งมีฐานะเสมอกัน มีลูกด้วยกัน9 คน แต่คนที่8ซึ่งเป็นผู้ชายจมน้ำเสียชีวิต ตั้งแต่อายุ2 ขวบแม่ก็สะเทือนใจมาก ถึงก็บอกไม่เอาไม่เอาอีกแล้ว ต่อมาแม่ก็ฝันว่ามีพระจันทร์ตกเข้ามาในบ้าน นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว แม่เอามือไปโอบพระจันทร์นั้นไว้ แล้วก็เปิดออกมาดู ปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ในมือ ไม่ยักใช่พระจันทร์ แต่มาใหม่ๆเป็นพระจันทร์ แต่กลายเป็นพระพุทธรูปสีทอง แม่ก็ได้นำเรื่องนี้ไปเล่ากับหลวงพ่อรูปหนึ่งที่อยู่วัดใกล้ๆบ้านฟัง หลวงพ่อท่านก็ทำนายว่า ลูกคนนี้จะเป็นผู้หญิงนะเพราะว่าเป็นพระจันทร์ และจะฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนา เพราะมีพระพุทธรูปสีทอง รวมทั้งจะได้ไปอยู่ต่างประเทศด้วย หลังจากฟังคำทำนายจบแม่ก็บอกว่า อะไรมันจะขนาดนั้น เพราะคุณแม่ตั้งใจแล้วว่าจะไม่มีลูกอีกเด็ดขาดอ๋อเรารู้แล้วคนที่9คือใคร คือใคร คนที่เขียนมา ยิ่งมองผ่านท้องทุ่งไปเห็นแต่วัวกับควาย ก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะมีใครได้ไปอยู่เมืองนอกเมืองนา แต่หลังจากนั้นท้องแม่ก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น จนครบ9 เดือน ก็มีทารกเพศหญิงอุแวออกมาจริงๆทารกนั้นก็คือ จ้าตัวลูกเองค่ะ เราจะมีอุปนิสัยที่ติดตัวมาตั้งแต่เล็กคือความใจกว้าง หากมีสิ่งของอะไรก็จะให้คนอื่นหมด ใครมาขออะไรก็ให้ จนแม่ตั้งชื่อให้ว่า ออย ออย ซึ่งเป็นภาษาเขมรแปลว่าให้ และมีใจฝักใฝ่ด้านการศึกษาเป็นอย่างมาก แม่บอกว่าถ้าเรียนจบป.4 แล้วก็ จะให้ไปครองเรือน คือถ้าไม่อยากให้เรียนต่อ แต่ลูกก็ดันทุลังเรียนจะที่จะศึกษาเล่าเรียนเนี่ยมุมานะ เพราะลูกชอบการเรียนมาก แม้แม่จะไม่ให้เงินลูกก็ ไปรับจ้างหาเงินมาเรียนเอง จนกระทั่งจบป.7 แล้วก็ ไปเรียนต่อไปอีกป.8 ป.9 ป.ไปเรื่อยๆ กระทั่งถึงระดับมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพ ขณะที่เรียนอยู่ปีหนึ่งก็ได้ทราบข่าวร้ายว่าแม่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยการเส้นเลือดในสมองแตกด้วยอายุเพียง59ปีเท่านั้น คงเหลือแต่พ่อที่เป็นเสาหลักเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกๆอยู่คนเดียว แต่ก็เหมือนกับที่ใครๆพูดกันว่า พ่อกับแม่ไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า ชีวิตไม่จีรังยั่งยืน เธอพูดเป็นปรัชญา เพราะอีก2 ปีต่อมาขณะลูกเรียนอยู่ปีที่3พ่อก็ได้จากลูกๆไปเช่นเดียวกัน พ่อของลูกจัดได้ว่าเป็นคนที่มีฐานะคนหนึ่งมีอุปนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และก็ใจบุญ พ่อเคยบริจาคที่ดินเพื่อสร้างโรงเรียนและทำโต๊ะเก้าอี้ให้นักเรียนได้เรียนหนังสือทั้งโรงเรียนเลยค่ะ นอกจากบุญสงเคราะห์โลกแล้วพ่อยังชอบไปวัดทุกวันพระ แล้วก็เคยบวชพระด้วย พ่อมีเหตุผลที่บวช ท่านบอกว่าบวชพระหนีเหล้า เพราะเพื่อนๆชอบชวนกันพ่อกงเหล้ากันอยู่เสมอ บวชพระหนีเหล้า แล้วก็คุณพ่อเป็นคนที่ขี้เกรงใจเนี่ย ปฏิเสธใครไม่เป็น จึง just say yes ทุกครั้ง แล้วก็กอดคอกันเมาทุกที คุณพ่อจึงหาทางออกเพื่อปลีกตัวจากเพื่อนไอ้ที่ชวนเมาเนี่ย โดยการมาบวชเป็นพระซะเลย ต่อมาหลังจากสึกแล้วท่านก็ just say no ไม่ดื่มอีกเลยเพราะท่านเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมมาก ต่อมาวันหนึ่งขณะที่พ่อไปเอาไม้ไผ่มาทำรั้วพ่อเนี่ยโดนหนามของไม้ไผ่ตำที่ขา หลังจากที่เอาเข็มบ่งออกก็คิดว่าคงจะไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ แต่ว่า2 สัปดาห์ต่อมาขาของพ่อก็บวมเป่งก็ไม่ได้พิษบาดทะยัก มีคนพาไปส่งโรงพยาบาลแต่อาการถึงขั้นโคม่าแล้ว หมอพาเข้าห้อง ICU โดยด่วนลูกยังจำ3เฮือกสุดท้ายของคุณพ่อได้ไม่มีวันลืมเลย พ่อมีอาการชักกระตุกแล้วก็สิ้นใจจากลูกไปด้วยวัย61 ปี ต่อมาหลังจากที่ลูกเรียนจบแล้วได้มีญาติชวนลูกมาทำงานที่ประเทศนอร์เวย์นอร์เกะเนี่ย เพราะว่าสวัสดิการดี ลูกจึงมาทำงาน เป็นแม่ครัวทำอาหารในกับสายการบินแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็มาพบรักกับหนุ่มรูปหล่อนอร์เวย์ เราจึงตัดสินใจแต่งงานกัน ขณะนั้นลูกมีอายุได้39ปีแล้วค่ะ ก่อนที่จะพบกับสามีคนนี้ลูกเคยอธิษฐานจิตว่า ถ้าลูกจะได้แต่งงานให้ได้แต่งคนที่ฝักใฝ่ทางด้านจิตนิยม แล้วก็ได้พบสามีคนนี้แหละค่ะ คือนิยมทางจิตเนี่ย ไม่ใช่วัตถุนิยม แม้จะแต่งงานแล้วลูกก็ยังหาเรื่องเรียนอยู่ตลอด ไม่รู้เป็นไงค่ะชอบเรียนมาก เรียนอะไรก็ได้ ขอให้ได้เรียนกันแล้วกัน ทำงานแล้วก็ต้องเรียน ชอบเรียนมาก เรียนจนสามีบอกว่า ดาริ่ง เธอน่ะไม่ใช่เป็นคนเรียนเก่งนักหนา เธอน่ะจะเรียนไปทำไมนะดาริ่งไหนตอบหน่อยสิ ไม่เอาอยากเรียน สามีของลูกมีความเชื่อมั่นในเรื่องของอำนาจของจิต จิตนิยม เขาเล่าว่า ก่อนที่จะแต่งงานกับลูก ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงราวๆเดือนตุลาคม เขาเดินทางไปเที่ยวทางตอนเหนือของประเทศนอร์เวย์ ขณะที่กำลังขับรถผ่านแม่น้ำสายหนึ่งของเมืองเซนยู ซึ่งเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่ขนาบด้วยภูเขาทั้งสองฝั่งโอ้ยสวยมากเลย เขามองเห็นผู้คนแถวนั้น พากันมองดูบางสิ่งบางอย่าง โดยในตาลุกวาว บางคนก็เอามือชี้ไปที่กลางแม่น้ำ ได้ยินเสียงคนอุทานว่า โอ้โห อือหือ โอ้โห ด้วยความสงสัย เขาจึงจอดรถ แล้วก็มองไปยังตำแหน่งที่มีคนชี้นั้น ทันใด เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เพราะสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านั้นคือ งู ฮูฮู งูตัวใหญ่ งูตัวใหญ่อย่างมหาศาล กำลังว่ายอยู่กลางแม่น้ำมันเป็นงูยักษ์ตัวสีดำ มีอาการดำผุดดำว่ายขึ้นลงขึ้นลงที่แสนจะแช่มช้อยขึ้นลงขึ้นลง ไปตามคลื่นไม่ใช่ เลื้อย แต่ว่าขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะจ๊ะไม่สายไม่สายไปมา ที่แสนจะแช่มช้อยด้วยแปลว่างดงาม วืด เขาก็ตาค้าง เห็นกันเยอะนะ ไม่เคยเห็นงูอะไรที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้มาก่อนเลย มันมีลักษณะที่แตกต่างจากอนาคอนดา ที่เขาเคยรู้จัก เขาเสียดายมากที่ไม่มีกล้องถ่ายรูปติดมือไปเลย แต่ว่าภาพนั้นยังคงติดตาตรึงใจเขาอยู่ไม่รู้หาย แล้วก็เมื่อใดที่ต้องผ่านแม่น้ำสายนั้น เขาจะติดกล้องส่องทางไกลไปด้วยเสมอ โดยคาดหวังว่าอาจจะพบกับงูตัวนั้นอีกสักครั้งหนึ่ง และเมืองที่แม่น้ำสายนี้ผ่าน ผู้คนที่นี่คุ้นเคยกับงูยักษ์ตัวนี้มานานแสนนานแล้ว จนถึงกับได้นำงูยักษ์ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของเมืองทีเดียว มีภาพงูเป็นสัญลักษณ์ของเมือง มีชาวสวีเดนกลุ่มหนึ่งที่เคยไปพบ ถึงกับทำการค้นหาอย่างจริงจังว่า งูตัวนี้อยู่ที่ไหน แต่ก็คว้าน้ำเปล่ากลับบ้านไปทุกปี <laughs> เพราะงูตัวนี้ นึกอยากจะโชว์ก็ตัวก็โชว์ มีอารมณ์อยากให้เห็นก็ ให้เห็น ไม่มีสัญญาณแจ้งล่วงหน้าเลย เพราะไม่ใช่นักแสดง แต่ว่าแล้วแต่อารมณ์ หลังจากเห็นงูยักษ์ตัวนั้นแล้วเขาก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง กลัวคนจะคิดว่าเป็นเรื่องที่เพ้อเฟ้อเจ้อ แต่หลังจากแต่งงานกับลูกเมื่อได้ดูDMC ก็ได้เห็นภาพพญานาค ที่หลวงพ่อวาดมาให้ดูโอ้ เขาตื่นเต้นมาก เขาบอกว่าอย่างนี้เลย อย่างเงี้ย ผมเคยเห็นพญานาคแล้วตัวมันเหมือนที่หลวงพ่อให้ดูใน DMC นี่เลยอย่างนี้จริงๆและที่สามีของลูกสนใจทางด้านจิตนิยมนั้น เขาเคยเล่าว่าตนเองมักจะรู้สึกได้เสมอว่าคนนั้นคนนี้คนโน้น มีเจตนาหรืออุปนิสัยอย่างไร แค่แรกเจอ แล้วก็มักจะไม่พลาดเลยนะ ครั้งหนึ่งเขาไปเที่ยวตกปลาในป่า ขณะที่นอนอยู่ในบ้านพัก เขาก็มีความรู้สึกว่าได้ยินเสียงรถเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน เขายังรู้ได้ทันทีว่า คนเนี้ย ชื่ออย่างเนี้ย มาหา ซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่ได้พบกันมาตั้งนานแล้ว ต่อจากนั้นก็ได้ยินเสียงเปิดประตู แอดเข้ามา เขาก็หันไปดู ปรากฏว่า ไม่มีใคร หลังจากผ่านไปได้ประมาณ30 นาที เขาก็ได้ยินเสียงรถจอด เขาก็เปิดไปดูประตูไปดู ปรากฏว่าคนคนนั้นมาจริงๆอะไร หลังจากที่เขามาเล่าเรื่องนี้ลูกฟัง ลูกกำลังหาโอกาสเสียบช่องอยู่แล้ว ลูกมองไปนี่แต่เดิมไม่มีช่องโหว่ ตอนนี้เห็นช่องแล้ว ลูกจึงทำซ้ำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรทันที รีบบอกไปทันทีว่าดาริงแสดงว่าเธอ มีการนั่งสมาธิมาเมื่อชาติที่แล้ว ถึงทำให้เธอมีสัมผัสพิเศษในเรื่องนี้ เธอเนี่ยนั่งได้นะ ฉันเองนี่สินั่งทุกวันน่ะ มืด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  มืดตื้อมืดมิด มืดสนิททุกวันเลย เธอเห็นฉันเดินไปทางนี้คนเดียวด้วยความมืดอย่างนั้นน่ะ ดาริงถามจริงๆเถอะ ดาริงไม่ห่วงฉันบ้างเหรอ ทางนี้นะ เธอเคยเดิน ดาริง พาฉันไปหน่อยสิเพราะว่าฉันเดินไปคนเดียวเนี่ย ฉันจะเดินไปได้อย่างไรเนี่ย please โปรดนำฉันเถิดดาริงก็ alert ขึ้นมาก็เลยบอกว่า โอเคไปเราจะไปด้วยกัน แล้วเราก็เริ่มนั่งสมาธิ มององค์พระภายในไปเรื่อยๆเลย คำถามแม่ของลูกทำกรรมอะไรมาจึงกำพร้าแม่ตั้งแต่คลอดได้10 วัน แต่บุญอะไรที่ทำให้ท่านได้แม่บุญธรรมซึ่งเป็นคนมีฐานะ มาขอไปเลี้ยง รวมถึงต่อมาก็ได้ยกสมบัติทั้งหมดให้ด้วย อันนี้น่าศึกษานะจ๊ะ วิบากกรรมอะไรที่ทำให้คุณแม่เสียชีวิตด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตกคุณแม่ละโลกแล้วไปอยู่ที่ไหน ปัจจุบันมีความเป็นอยู่อย่างไรเจ้าคะ ก่อนลูกจะมาเกิดทำไมแม่จึงฝันว่าโอบพระจันทร์ไว้แล้วก็กลายเป็นพระพุทธรูป และได้หลวงพ่อที่วัดข้างบ้านจึงทำนายถูกว่าแม่จะมีลูกสาว รวมถึงจะได้ไปต่างประเทศด้วย การที่พ่อหรือแม่มีนิมิตความฝันว่าได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ การที่จะมีลูกของตนนั้น ความฝันเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยสาเหตุใดบ้างคะ อะไรดลใจให้ฝัน ทำไมส่วนใหญ่คนที่เป็นแม่จะฝันมากกว่าคนที่เป็นพ่อคะ ความฝันเป็นเพราะ กายมนุษย์ละเอียดหลุดออกจากกายหยาบไปทำสิ่งต่างๆตามที่ฝันใช่หรือไม่คะ ถ้าใช่ แล้วทำไมไม่ตาย ทำไมยังมีชีวิตอยู่ได้ แต่ถ้าไม่ใช่ ตอนนั้นกายมนุษย์ละเอียดอยู่ที่ไหน และกายที่เห็นในฝันนั้นคือกายอะไรคะ วิบากกรรมอะไรจึงทำให้พ่อลูกขาบวมเป็นบาดทะยัก และเสียชีวิตในที่สุด พ่อนั้นมีคตินิมิตก่อนตายอย่างไรตายแล้วเป็นไหน บุญที่พ่อได้บริจาคที่ดินให้สร้างโรงเรียนและทำโต๊ะเก้าอี้ให้นักเรียนได้เรียน มีอานิสงส์ต่อท่านอย่างไรบ้าง และบุญที่ท่านบวชมาประคับประคองท่านไปสู่สุคติได้ไหมคะ ลูกและสามีได้ทำกรรมอะไรร่วมกันมาในอดีตปัจจุบันถึงได้มาเจอกัน มาจอยกัน และแรงอธิษฐานที่ลูกบอกว่า ขอได้แต่งงานกับสามีที่มีความเชื่อด้านจิตนิยมนั้น มีส่วนช่วยให้เราเจอกันหรือเปล่าเจ้าคะ งูยักษ์ตัวสีดำ ที่สามีลูกเห็นนั้นคืออะไร ใช่พญานาคหรือไม่ ถ้าใช่ทำไมพญานาคจึงไปเกิดที่นั่น เราได้ยินแต่แม่น้ำของ และมีตัวอื่นๆอีกไหม อยากจะเจอ <laughs> เพื่อกลัวมันเหงา พญานาคตัวนี้มีอายุมากหรือยัง ทำไมชาวเมืองนี้ถึงเชื่อเรื่องพญานาคตัวนี้กันมานานมากจนถึงก็ใช้รูปพญานาคเป็นสัญลักษณ์ประจำเมือง เหตุการณ์ที่สามีลูกรู้สึกว่าคนคนนี้จะมาและสัมผัสได้ว่าเขามาแล้ว และทำทีเหมือนว่าจะเปิดประตูเข้ามา แต่พอออกไปดู
ไม่เจอ
กลับไม่เจอใคร แต่ต่อมาคนนั้นน่ะก็มาจริงๆสัมผัสเหล่านี้เกิดจากอะไร และทำไมเกิดกับเขาณเวลานั้น ทำไมลูกถึงมีนิสัยที่ชอบเรียนมากๆและเป็นคนที่รักการให้ ในอดีตลูกเคยมีอุปนิสัยด้านนี้มาก่อนหรือเปล่า ลูกและเพื่อนหญิงชาวไทยของลูกคนหนึ่งซึ่งทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรด้วยกันที่นอร์เวย์ เรารักและสนิทสนมกันมีอะไรคล้ายกันมากทั้งๆที่มีอุปนิสัยที่ต่างกัน เราเคยมีความผูกพันกันมาในอดีตอย่างไรคะ ลูกสามีและเพื่อนคนดังกล่าวเคยสร้างบารมีร่วมกันมากับหมู่คณะอย่างไร เมื่อพุทธันดรที่แล้วเราได้เจอหมู่คณะไหมคะ มีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร มีความผิดพลาดอะไรในระหว่างการสร้างบารมีหรือไม่ และในชาตินี้เราจะแก้ไขตัวเองอย่างไรจึงจะสามารถ ติดตามสร้างบารมีกับหลวงพ่อและหมู่คณะได้ตลอดรอดฝั่ง แล้วก็มีที่พักระหว่างทางกลับดุสิตบุรีวงศ์พิเศษได้เจ้าค่ะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า
ี
คุณแม่ของลูกกำพร้าแม่ เมื่อคลอดไม่ได้10 วันเพราะ กรรมในอดีต ได้เกิดเป็นคนยากจน ได้มีวัวตัวเมียที่ตั้งท้องตัวหนึ่ง เพราะความจน มีความจำเป็น จะต้องขายวัว เมื่อวัวคลอดลูกออกมา ก็นำแม่วัวไปขายให้เขาฆ่า ทั้งๆที่ลูกวัวยังไม่หย่านม วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ แต่ต่อมาได้แม่บุญธรรมซึ่งเป็นคนมีฐานะ มาขอไปเลี้ยงแถมยังยกสมบัติให้อีกเพราะ ในชาตินั้นชาติเดียวกันนั่นแหละ เมื่อขายแม่วัวไปแล้วก็ได้เงินมา ได้มาก็มาคิดต่อไปอีกว่าที่เราลำบากยากจนในชาตินี้เนี่ย ก็เพราะชาติในอดีตเราไม่ได้ทำทานมา แต่นั้นจึงได้นำเงินส่วนหนึ่งนั้นไปทำบุญ แล้วก็อธิษฐานว่าชาติต่อไปจะได้อดอยากยากจนเหมือนชาตินี้อีกเลย ด้วยบุญนี้มาส่งผล จึงทำให้มีแม่บุญธรรมมารับไปเลี้ยงดูและต่อมาก็ ยกสมบัติให้หมดจ้ะ คุณแม่เสียชีวิตด้วยเส้นเลือดในสมองแตกเพราะกรรมในอดีต ได้ฆ่าสัตว์ทำอาหารและค้าขายเอาไว้เยอะ เนื่องจาก ยากจน ก็จะไปจับปลามาทุบหัว ปลาทำอาหารและก็ค้าขายเป็นประจำมาส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นพรหมเทวาชั้นดีในหมู่บ้านพรหมเทวาแห่งหนึ่ง โดยมีเรือนใหญ่มีอาหารดีมีบริวารเป็นต้น โดยบุญที่ทำตามประเพณีอยู่เป็นประจำ มีความสุขสบายดีพอสมควรและก็ดูเป็นสาวขึ้นแจ้ ก่อนลูกมาเกิดแม่ฝันว่าโอบพระจันทร์เอาไว้แล้วกลายมาเป็นพระพุทธรูปนั้น เป็นกรรมนิมิตของบุคคลผู้ที่จะมาเกิดว่าเป็นผู้มีบุญมาเกิด ก็แปลว่าลูกเป็นผู้มีบุญมาเกิดนั่นแหละ หลวงพ่อวัดข้างบ้านได้ทำนายว่าจะได้ลูกสาวและจะต้องไปอยู่ต่างประเทศนั้น ท่านทำนายด้วยความรู้สึกจากจิตที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ใจท่านใส ท่านได้บำเพ็ญสมณธรรม จึงพยากรณ์ได้ถูกต้องจ้ะ การที่พ่อหรือแม่ฝันว่าจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นก่อนที่จะมีลูกของตนนั้น ความฝันเหล่านี้เกิดขึ้นโดยหลายสาเหตุเช่น กรรมนิมิต ตามกำลังบุญบาปของผู้ที่จะมาเกิด หรือเทพสังหรณ์เช่นเทวดามาบอกเหตุ เพราะว่าผู้ที่จะมาเกิดนั้นเป็นผู้มีบุญเป็นต้นจ้า ตามทันไหมจ๊ะ ส่วนใหญ่ผู้ที่จะเป็นแม่ มักฝันมากกว่าคนที่จะเป็นพ่อเพราะ แม่น่ะจะมีจิตละเอียดอ่อนมากกว่าพ่อ อีกทั้งจะต้อง รองรับกายละเอียด กายของแม่จะต้อง รองรับกายละเอียดที่จะมาเกิดเป็นกายเนื้อในครรภ์ของตน จึงมีความผูกพันมากกว่า และทำให้ฝันมากกว่าผู้ที่จะเป็นพ่อจ้ะ ความฝันที่เกิดกับมนุษย์โดยทั่วไปเกิดขึ้นได้สองแบบ คือ 1แบบกายละเอียดไม่ได้หลุดไปจากกายหยาบ เช่นเกิดจากธาตุวิปริตจิตนิวรณ์ ก็ฝันไปเรื่อยเฟ้อเจ้อไปเรื่อย สองแบบกายละเอียดหลุดออกไปทำหน้าที่ฝัน ก็จะไปพบผู้คนเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็นำกลับมาถ่ายทอดข้อมูลให้แก่กายมนุษย์หยาบทราบ ที่ไม่ตายเพราะหัวต่อกายยังไม่ได้หลุดออกจากกัน เป็นแต่เพียงว่าหัวต่อนั้นยืดออกไป ยืดออกไปเป็นสาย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 ที่ยังเชื่อมโยงกับกายมนุษย์หยาบอยู่ แต่เป็นสายละเอียดกว่า ดวงตาของกายมนุษย์ละเอียดจะเห็นได้ เช่นบางครั้งฝันว่าตัวเองหลุดออกไปยืนมองดูกายมนุษย์หยาบของตัวนอนอยู่แต่ไม่เห็นสายเชื่อมโยงเพราะสายนั้นละเอียดกว่า และเมื่อตื่นขึ้นมาก็ยังจำเรื่องราวได้ จึงไม่ตายจ้ะ พ่อของลูกขาบวมเป็นบาดทะยักเสียชีวิตเพราะ ในอดีตพ่อเนี่ยพ่อของลูกได้เป็นทหาร ในสมัย อยุธยา แล้วก็ได้ออกรบ ได้ฆ่าข้าศึกตายไว้เยอะ ในการรบครั้งหนึ่ง พ่อมุ่ง ไปที่ ช้าง ของ แม่ทัพข้าศึก มุ่งไปที่ขาช้าง ของแม่ทัพข้าศึก จึงวิ่งเข้าไปเลยแล้วเอาดาบไปแทงที่ขาช้างจนมิดด้ามเลยแทงได้ ช้างก็บาดเจ็บสิ ส่วนตัวเองก็ตายในสนามรบ วิบากกรรมนี่มันส่งผลให้ขาบวมเป็นบาดทะยักเสียชีวิตจ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นดี อยู่กับแม่ที่สาวๆแม่ลูกเอง ด้วยรักและผูกพัน รวมทั้งสร้างบุญมาด้วยกันด้วยจ้ะ โดยมีเรือนใหญ่โตมีอาหารมีบริวาร ถ้าภูมิ เทวาชั้นดีจะมีบริวารนะจ๊ะ ได้บุญทั้งบุญที่ท่านทำไว้ตอนเป็นมนุษย์จ้ะ ลูกและสามีได้มาอยู่ร่วมกันเพราะในอดีตได้เคยสร้างบุญร่วมกันมาหลายชาติ โดยได้เป็นสามีภรรยากันมา หลายชาติทีเดียวแหละ เมื่อพุทธันดรที่แล้วก็ได้เป็นสามีภรรยากันเอาละสิ แล้วก็ได้สร้างบุญร่วมกันกับหมู่คณะมาทั้งคู่เลยจ้ะ กับแรงอธิษฐานจิตว่า ขอให้ได้เจอสามีที่สนใจด้านจิตนิยมเหมือนกันหรือมีศรัทธาศีลที่ติดเสมอกัน เพื่อจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจ้ะ เคยอยู่ร่วมกันด้วยแล้วมาอธิษฐานจิตด้วย งูยักษ์ตัวสีดำที่สามีลูกเห็นนั้นคือพญานาค ตระกูลกันหาโคตมะ ตนหนึ่ง ที่มีอยู่ทั่วไปทั่วโลกกันแหละ อยู่กระจัดกระจายกันเป็นไง ตามกำลังวิบากของตน และพญานาคที่สามีลูกเห็นก็ได้อยู่ใต้บาดาลแถบนั้นแหละ ซึ่งมีจำนวนไม่มากนัก เมื่อเทียบกับแม่น้ำโขง จะน้อยกว่าแม่น้ำโขง มีอายุยืนก็ราวๆ200 กว่าปีจ้ะ ที่ชาวเมืองเชื่อถือพญานาคตนนี้ เราได้เห็นกันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว จนถึงปัจจุบัน จึงได้นำมาเป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองจ้ะ เห็นแล้วก็บอกต่อกันมาบอกต่อๆกัน ที่ขึ้นมาให้เห็นเพราะอยากมาเล่นน้ำแล้วก็นึกสนุกอยากปรากฏตัวให้มนุษย์เห็น จึงทำให้เห็นจ้ะ พญานาคตนนี้ก็คืออดีตชาวเมืองแถบนี้แหละมาตั้งแต่เมื่อ200 กว่าปีโน้น โดยมีวิบากกรรมดื่มสุรา กับมีบุญที่ช่วยเหลือสาธารณกุศลมาส่งผลจ้ะ เหตุการณ์ที่สามีลูกรู้สึกว่าคนคนนี้จะมาและสัมผัสว่าเขาจะมา และทำทีเหมือนจะเปิดประตูเข้ามาแต่พอไปดูจริงๆกลับไม่มีใคร แต่ต่อมาคนนั้นก็มาจริงๆ สัมผัสนี้เกิดจากบุญที่ได้ทำสมาธิมาในอดีตจ้า ที่เกิดกับเขาณเวลานั้นเพราะบุญมาส่งตอนนั้น ส่งผลตอนนั้น กับกระแสใจที่เนื่องถึงกันระหว่างผู้ที่จะมาณเวลานั้น แต่ก็จะเกิดอาการนี้เป็นช่วงๆจ้ะ ลูกมีนิสัยชอบเรียนและรักการให้เพราะติดนิสัยดังกล่าวข้ามชาติมาหลายชาติ ที่ใฝ่การศึกษาและชอบแบ่งปันเพราะเมื่อทำอย่างนี้แล้วจะมีความสุขใจจ้ะ ลูกและเพื่อนหญิงชาวชายที่ทำหน้าที่กัลยาณมิตรด้วยกันที่นอร์เวย์ รักและสนิทสนมกันมีอะไรคล้ายๆกันแต่มีอุปนิสัยต่างกันเคยผูกพันกันมาในอดีตคือเคยเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่พุทธันดรที่ผ่านมา ได้ชวนกันมาสร้างบารมีกับหมู่คณะจ้า ลูกสามีและเพื่อนดังกล่าวเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ทั้งสามคนมีผลการปฏิบัติธรรมเข้าถึงดวงใสๆองค์พระใสๆ พอเอาตัวรอด
กราบฤาษีบุรี วงบุญพิเศษได้
ถูกต้องจ้ะ นี่มาจากวงบุญพิเศษเลยนะ
สา
ข้อผิดพลาดก็มีทุกคนเลยจ้ะให้ลืมไปให้หมด และมุ่งมั่นตั้งใจแก้ไขข้อผิดพลาดของตนเองให้ดีในทุกๆเรื่องจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิต ตามติดไปด้วยศิษย์บุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
ฉัน คือ นักเรียนอนุบาล เรียนเรื่องนิพพานพบสามโลกัน